กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปบ้านคำตองล่องเนาะ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือสิไปหาครอบครัวของน้องเตี้ยเพิ่นเนาะ บ่าวต้าก็บ่ได้เข้าไปแต่ดนๆ แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะเนาะมื้อนี้กะมีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ เพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะ กะชื่อแม่น้อยเด้อเนาะ กะจั่งใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณแม่น้อยหลายๆ เนาะ กะมื้อนี้กะพอดีว่าไปนำกันกับบ่าวจิตบ่าวแสนเพิ่นแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวต้าก็เนาะ กะซื้อข้าวพร้อม แล้วก็ซื้อข้าวต้มขนมแน่เนาะ ไปฝากทางน้องเตี้ยเพิ่น ได้ยินข่าวว่าอันพ่อน้องเตี้ยน่ะมื้อก่อนน่ะเนาะ แบบจั่งใดเมาเหล้าบ่ เลยว่าไปหาขอข้าวขอหยังแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยซื้อข้าวไปให้เพิ่นซะเนาะมื้อนี้กะ แล้วก็ถือเครื่องเนาะไปแจกทางชาวบ้านคำตองหล่องนำพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นเครื่องที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวแสนเพิ่นน่ะเนาะ ฝากมาให้บ่าวแสนไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน ผู้ที่ว่ายังขาดแคลนตกทุกข์ได้ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิไปแบ่งปันให้กับเนาะ ทางชาวบ้านคำตองหล่องพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ไปติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เนาะ ฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปบักหล่าไป มาไว้ <laughs> โอ้ บ่ได้ลงมาแต่ดนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาบัดนี้ก็ โอ้ เฮือนซานลานแป้นเกาะเกยเพิ่นก็ได้ก่อออกไปแล้วอันนี้ น้ำซุมน้ำสางเพิ่นก็ ฮั้วสวนเพิ่นก็ต่อเติมไปแล้วเนาะ สบายดีบ่าวก่อนไว้
สบายดีนะบ่าว
เดี๋ยวว่าลืมบ่าวแล้วนะ ขนมเนาะ บ่าวซื้อมาฝากนะ
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อเพิ่นว่า
นั่นน่ะ พ่อปลูกอยู่ หมากถั่ว ครบแล้วพ่อปลูกนี่
โอ้ เนาะ นั่นก็เพิ่นก็สวนผักสวนครัวเพิ่นก็เฮ็ดกว้างอยู่เด้ซะนี่ ฮะ ขึ้นไปเทิงเฮือน
ให้ลูกเบิ่งก่อนเด้อ บ่แซงเบิ่งแล้วสิแล้วลูกเอ้ย
ฮะ
อันตัวนี้พ่อสิปัด ปัดบ่ได้ บ่มีเงินลูกเอ้ย
แดดตกฝน
แม่นๆ มันเอาๆ เนาะ
บ่ออก
จั่งใด๋ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่นี่ฮะ
เขาบ่ได้เข้าบ่นี่
โอ้ เพิ่นไปเข้าโรงเรียน
ตามมาก่อน
โดย โดย <laughs> ได้กินข้าวกับหยังมื้อนี้ กับบักพริกเลย เป็นจั่งใด๋ กินกับบักพริก บ่มีแนวกินบ่ บ่มีแนวกิน โอ้ มาบัดนี้เนาะ พู้น รถก็อยู่ทงควนพู้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้แล้วบ่
แซ่บบัตร บัตรพอเด้อ บัตรคนเดียว
ทงจะส่ง
เนาะ รถก็อยู่ทงควนพู้น พ่อแม่พี่น้อง <laughs> นะ พากันกินเนาะ บ่ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นแต่โดนจังได๋คือว่ามื้อนั้นน่ะไปหาขอข้าวจะบ่เบิดข้าวจะบ่ โดยยังพอเพิ่นหา
มีเงิน
เนาะอ๋อเป็นจังได๋
เป็นนี่เงียบออกลูกเอ้ย
เป็นนิ่ม
จ้า
โอ้บ่ขออนุญาตนำเนาะพอเพิ่นว่าเหี่ยวบ่ออก
ถามเมียถามปัจจุบันนี่ถามแล้วบ่เชื่อนะ
โอ้
เป็นหลักฐานลูกเด้อ
โดย
ถามปัจจุบันนี่
โดยไปหาขอข้าวจะบ่มื้อนั้นน่ะ
ไผ
เจ้าหั่นแหล้ว ได้ยินบ่แสนว่าไปหาขอข้าวว่ะ
พอเขากิน
<laughs> เบิดข้าวจะบ่
บ่มีข้าวกินเลยลูกบ่ขอโทษเด้บ่ได้อายเด้
โอ้โดย
หน้าพ่อบ่มีลูกเอ้ย
เจ้า
พอมันอายขอเขากิน
โดย
อันความทุกข์ของพ่อลูกเอ้ย นี่ลูกจังซะ
จังได้จะเป็นหมู่เป็นหยังน่ะได้มาแล้วบ่สิว่า
ยังบ่ได้ลูกเอ้ยบ่มีเงินซื้อเขาลูกเอ้ย ถ้าว่าลูกช่วยเหลือพ่อจะซื้อหมูตัวนึง
เป็น โอ
พ่อคือว่าสัตว์ลูกเด้อ
้ <laughs> เนาะส่วนน้องเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่มื้อนี้
นี่ลูก เห็นบ่ไม่เห็นบ่เฮ้ย นี่มาแซงเบิ่งมันนี่มาแซงเห็นมัน
<laughs> ไปหาหมอซะบ่คือว่าหาใบอันเอโกเอเก
ไปเข่งเกาะที่แล้วนี่
โดย
เงียบบอกลูกแทง
กินเหล้าหลายบ่จัก
เงียบ บ่แม่นนะ
ฮะ
มากินเหล้านะ
โอ้บ่กินบ่เป็นเหล้าเป็นยาบ่ได้กินบ่
มันเป็นตะดนเลยลูก
โอ้เป็นแต่โดนแล้วบ่
อย่าปาดมาปาดบ่ได้นี่ลูก
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นเป็นแต่โดนแล้ว
นี่ลูกนี่มันบ่แซงมาลูกนี่ตัวอย่างลูกนี่ เป็นลูกหมาพอมาตัวมันตัวจริงนี่ลูกเออคำแย่งนี่
โดย
ไปตัว
โอ้เพิ่นเป็นนิ่วเพิ่นว่าเนาะนี่คือ
โดย
ใบเอโกเพิ่นว่าฮะเนาะ ถือไว้ โอ้เบิดเท่าใดแล้วไปหาหมอนี่
นี่นะก็ตำเงินได้ให้ได้ลูกให้ได้ นี่คำแยงเลยใบ
300,000บ่
นี่
โอ้เบิด300,000เพิ่นว่าเนาะ
เดี๋ยวพอจะปาดพอมีเงินลูกโอ้ย
มาบัดนี้คือสมุสมอยอยู่บัดนี้แต่เก่าคือตีกันแซวๆเนาะ <laughs> แซ่บบ่
ให้ลูกช่วยเหลือพอได้ลูกเอ้ย
แซ่บเพิ่นว่า
เด้อลูกเหลือพอได้
เนาะ
กันลูกช่วยเหลือมันนี่
ฮะ
พ่อก็จะปาดมือนี้
อยากได้ MP3
โดย
โอ้
ให้ไปสุพรรณเด้
อยากได้ MP3 บัดนี้ตอนนั้นอยากได้โทรศัพท์จังได้ได้หรือบ่
หยัง
ยังบ่ได้อยู่โทรศัพท์นะ
สุพรรณโทรศัพท์ได้แล้วเป็นประชาชนได้สุพรรณก็ได้
โอ้อยาก
อันนี้มาได้เทื่อนี้กัน
เป็นจังได๋ก็อยากว่าอยากได้ MP3
ฟังเพลง
ฟังเพลง อยากได้ MP3 ฟังเพลงเพิ่นว่า โดย เนาะอยากได้ MP3 ก็ดุๆได้บาทนี่ <laughs> ไปหาติดจันมาขายได้บ่ได้ไปติดจันเขาเจ้าบ่
บ่ มีติด
บ่มีแนวติดเนาะ
ยางจากคนใดมันอยู่
ยางจากบ่อนใดมันอยู่เพิ่นว่า
ยางเขาบ่ฮู้เลย
ยางก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> จังได๋รถถีบคือเอาขึ้นไว้เทิงควรหลักละ
แล้ว
ยานคนขี่
เบิ่ง
ขี่แล้วก็ดิ่งน้อยวุ่นวาย
เบิ่งเด้อบ่าวขออนุญาตหนีบไม้ใช่เนาะเดี๋ยว ญาติคนขี่เฉพาะจังเอาขึ้นไว้เทิงควรนะ
โดย
บัดตัวเองนี่จ้ะ
เมื่อกี้ดูมือถือ
ฮะ
ขึ้นไปไว้ให้
ขี่ไปไม่พ้น
มาสิ
เนาะเพิ่นย้านคนขี่นำเพิ่นว่า <laughs> ย้านว่าตีนมันเปมันหัวเชาะตีนบ่ได้เปบ่
บ่
โอ้ตีนก็บ่ได้เป
มันแปลนะคะชูเตาลม
โอ้มันเปแล้วซื้อเตาลม
โดย
เออเนาะมันเปซื้อเตาลมเพิ่นว่าอันนั้นเข้าบ่ทางใต้มันหยัง
งิ้ว
โอ้งิ้ว
งิ้ว เดี๋ยวจะยัดหม้อแล้วยัดไม้ก็จะไปตายพุ่น
โดยโดยงิ้วเนาะ
โอ้ยหัวนะบ่าวลูก
บ่ลูกบ่
<laughs> เนาะบ่าวต้าก็บ่ได้ซื้อเต็มสอบดอกเนาะมื้อนี้เพราะว่า อยากเอาเงินมา
ตัวลูกเด้ นี่
ไว้ให้เพิ่นนำเนาะเพราะว่า
งิ้วเลยลูกงิ้วเลยตัวได้
โดยโดยงิ้วงิ้ว
งิ้วเลย
เนาะอ่ะลูก <laughs> เอองิ้ว
งิ้วเลยมันเข้าลูกเด้
โดยอ่ะ เอาไว้ก่อน <laughs> งิ้วเนาะคิดว่า
มัน
ไปกินน้ำก็
เข้าอะนะ เออเอาไปพากันไปกินน้ำซะก่อนผู้นี้ก็เซาเซาดื้อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นั่งลงลูกนั่งลง
<laughs> แต่เก่านี่โอ้ยฮ้องอากๆเนาะ
เออหัวนะบ่าวลูก
โดย
มัน
นั่งลงลูกนั่งลง
เจ็บซั่นบ่เจ็บซั่นบ่อันเป็นนิ่วเป็นหยัง
โดย แต่ละคืนเงียบบ่ลูกเงียบน้อยเดียวนะเจ็บปวด
เหี่ยว
เออ
ปวดเงียบมันแสบแสบเงียบออกลูกเอ้ย
บ่อยากออก
โอ้
มันโกยกินก็นี่
โดย
บ่ลูกเหนียว
โดย
บ่แซงก็โทษใช่เลยนะ
เออ โอ้
ไม่ได้ตัวลูกเอ้ย
โดย
เงียบมีเงินลูกเอ้ย
นิ่วเป็นหยังเนาะ ก็หมอเพิ่นว่าให้คลำหยังแหน่ถ้าเป็นนิ่ว
ลูกช่วยเหลือ
ลูก กำลังมากิน
คลำ เข้าปาดปุ๊บแล้วกินข้าวเปียก
เผ็ด เปียกเอา
บ่กินเผ็ด้
โอ้ถาปาดนะ
เจ้ามากินเผ็ด
เออ
ห้ามนอนกับเมีย3 เดือนเพิ่นวางชั้น้
โอ ห้ามนอนนำเมียพร้อม
เพื่อ พอมาได้ปะเทือได้ลูกมาไปตัวได้ นี่ลูก
โดยโดยเพิ่นเคยปาดแล้วเพิ่นว่าเนาะ
มาได้ปะลูกเด้อ
นั่งลงนั่งลง
ปะมีเงินลูกโอ้ยลูกช่วยเหลือพอเด้
โดย
ก็ลูกช่วยเหลือพอมาดิ
ก็คือเว้าแหละลูกก็มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นน่ะนะ
เดี๋ยว
ถ้าเพิ่นสงสารเพิ่นช่วยเหลือก็ลูกก็จั่งช่วยได้เด้อพ่อเด้อ
อืม
ก็มีแต่ว่าเป็นจั่งใดก็เออเราก็เก็บ5เก็บ10โฮมไว้แหละสิ่งว่าถ้าเป็นนิ่วเนาะก็หาซื้อยามากินซี้นะ หาซื้อยามากินแบบสลายนิ่วซี้นะแบบในบ้านในหยังนี่มีขายบ่
โอ้ลูกทำให้มันลูกมา กูไม่รู้ว่าเนี่ยเป็นตัวเลยนะ ก็นี่โกอยู่ลูกเก่งเกาะลูกเป็นตัวลูกโด้คำยัง
โดยโดย
ไม่ได้ตัวโด้ คือคำยังโด้พ่อ
<laughs> พ่อเพิ่นก็ย้านว่าเพิ่นตั๋วเนาะเพิ่นก็ให้เบิ่งอะนะ
ไม่ได้ตัว
โดย
น้ำบ่แซงเบิ่งที่ไหนนะ
โดยบ่าวต้าก็เชื่อแล้วล่ะ โอ้บ่าวแสนก็ได้เบิ่งแล้วบ่
เบิ่งแล้วใช่เลย
เบิ่งแล้วพอแซงมาตอนนั้นเลยมา
อื มโดยโดย
บ่แซงว่าบ่แซงข้อเขากินแล้วมีเขากินน่ะ
<laughs> เออ
หน้าก็มีลูก
ไปขอข้าวกิน <laughs> ส่วนน้องเตี้ยเพิ่นก็กินข้าวแจ่วพริกเพิ่นว่า รุ่น
เขาก็ใกล้สิหมด
โดยอย่าพากันลิ้นไม้เด้อลูกหล่าเด้อ <laughs> ข้าวใกล้สิเบิดแล้วโอ้ดีใจบ่บ่าวเอาข้าวมาให้มื้อนี้
เขาก็ใกล้สิหมดเลย โดย
มุกดีใจนั่นแหละ
โดย
เออดีใจเพิ่นว่า ดุๆเด้อ อืม
โดย
พากันเฮ็ดกับลูกนี่
เอ
เฮ็ดสวนกล้วยพากันตัดไม้ตัด
อ โดย
ต่อชวนนี่ลูกที่ต่อชวนนี่
ตอก
โดย
ปลูกกล้วย
เรือนเราก็ได้ใหม่หลังใหญ่หลังงามแล้วเนาะก็ดีขึ้นกว่าเก่าแหละส่ำนี้ก็หั้นนะ
โดย
โดย
ดีขึ้นหลายแหละแซ่บบ่ล่ะ <laughs>
นบลูกนบลูก
บัด แต่ละมื้อพ่อไปเฮ็ดหยังซะบัดนี้
พ่อก็ลูกอยู่ในเพื่อนนี่แหละ
โอ
เพิ่นเฮ็ดหยัก้หนักบ่ได้
แม่มันไปรับจ้างเขา
โอ้เฮ็ดหนักบ่ได้
ไปเกี่ยวเขาแล้วแซงเขาแต่ละมือ้
โอ เกี่ยวข้าวนาแซงแน่เนาะ
ตามเขาชี้ให้นั่นลูกเด้อ
โดยโดย
พ่อเอาลูกเพื่อนนี่แหละแต่เห็นหนักมาได้
บัดน้องเตี้ยเด้บ่ได้ไปหางมหอยบ่
บ่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปแล้วบัดนี้
ไปดำแม่นะ
<laughs> ไปแม่เป็นเพื่อน
ไม่ ได้
<laughs> ไป
แม่
ไป
เกี่ยวข้าวนาแซงบ่
โดย
เออเพิ่นให้มื้อเท่าใดเกี่ยวข้าวนาแซงน่ะ
ยังทะเลเกี่ยวเลยเขาหากเรื่อง โอ้มือ 30
ยังบ่ได้ชุบ
ยังบ่ได้สุก
เขาทะเลสู้
เอ
โดย
อ
เริ่มแล้วเขาจะเกี่ยวแล้ว
ยังบ่ได้สุกเพิ่นว่า
เออ
โดย เนาะก็มีแต่ว่าเพิ่นก็มาบัดนี้ก็คือเว้าแหละพ่อแม่พี่น้องเห็นหัวเห็นสวนเพิ่นต่อเติมออกไปเนาะบ่าวต้าก็บ่ได้มาดนพอสมควรน่ะเด้เนาะ
บ่แม่ บ่เชื่อ บ่มาลูกเด้อ บ่รถบ่เชื่อมาคงครบแหละ
โอ้เป็น
บ่ฮอดปีหน้าน่ะ ได้กินรถหมู่พอ
โดยเป็นบักฮุ่งบักหยังเนาะปลูกพอได้อยู่ได้กิน
นะ
หอนเทิงแล้วมันก็ง่ายเนาะ
โอ้ <laughs> อันปลูกเองหรือว่าพ่อปลูกนี่ฮะ
<laughs>
ปลูกเองกับ
ปลูกเอง
พ่อ
โอ้ปลูกเองกับพ่อเพิ่นว่ากับพ่อกับแม่
กับแม่
<laughs> เนาะปลูกเองกับพ่อกับแม่
นี่เลยตัวคำแย่งเลยคำแย่งนี่ลูกเด้อ
อืม
ลูกลงมาพี่ลูกมา
บ่ได้ตัว
โดยโดยโดย
บ่ใช่ก็โทษอยู่แล้วนี่
เพิ่น เจ้าก็จั่งใดคือว่าอันได้ยินว่าโทรหาบ่าวจิตพร้อมซะบ่โทรหาบ่าวจิตอันที่ว่า
โดย
อันว่าขออนุญาตนำเนาะเหี่ยวบ่ออกนี่บ่
ไม่แล้ว
โอ้มันเจ็บติ
เมื่อคืนนี่ก็เหี่ยวยังไม่อยากออกแล้วเมื่อคืน
เนี่ยหมอลูกชาถูกลูกบ่ได้ตัวเลย
เหี่ยวผืดเพิ่นน่ะ
โอ้
เมื่อคืนกับแมนพาไปก่อนไปหมอไปแย่
โดย
หมอเมืองชนนี่มันคิดว่ามันไกลเพราะเมืองชนใกล้ๆนี่
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้
ไปอันแก่งกอกพู้นเนาะ
คิดว่ามันไกลเพราะ
ไปเมืองชลนี่
เมืองชนใกล้ๆนี่
โอ้ไปเมืองชลใกล้ๆนี้เพิ่นว่า
อันนี้มันอีโกเก่งก็ลูกเก่งก็นี่โก
โดย
บอลมาตัวลูกโอ้ยสาธุ
ข้าวที่ว่าไปหาขอมื้อนั้นได้จักสอบซั่น
ไม่ได้ได้เข้า15 โล
โอ้ได้ข้าว15โล
เจ้า
มัด
<laughs> ไปขอทางใดทางบ้านพ่อพุ่นบ่
นะ
ทางบ้านพ่อพุ่นบ่
อ่ะ
ของทางบ้านพ่อนั่นแหละ
มันเอาปลาไปนี่
อ๋อ โอ
ป่าไป10 โลลูกเลยพอพี่น้
้ เพราะว่ามารุ่นนั้นน่ะเนาะแบบบ่เห็น
องพวกเขา
เอ้ยน้องเลย
พ่อเพิ่นพ่อเพิ่นว่าเพิ่นไปขอหมูเนาะนำเอื้อยน้องซี้นะ
หมูก็ตายหมดเลยหมูก็ได้
พอลำบ่ได้ตายหมดแล้วบ่ได้หมู่
โอ
มันตาย้หางัวกันตายควายกันตายลูกแล้วไม่ได้วัวเราเล่นเนี่ยไม่ได้ตัวแล้ว
หัวนะบ่าวลูกหัวนะบ่าวนั่งลงนั่งลง
โดย
ลูกเออความ
นั่งลงลูกนั่งลง
<laughs> จั่งใดคือบ่เข้าไปนั่งนำหมู่ผู้นี้เหรอ
มาพี่ลูกมาพี่มายืนบ่าวนี่
<laughs> เออไปนั่งลง
เออนั่งลงนั่งไกลฟ้า
อืม
เนี่ยลูกเออ
ลงเออ
ฮะ
ความว่า
เกิบอันเกิบเด้ไปใช้รองเท้านั่น
เพิ่นเอาไว้
เอาไว้แล้ว
เพิ่นใช้ตัวเก่า
ใส่ตัวเก่าไปก่อนเนาะ <laughs> บ่ย้านเหยียบหนามบ่
เก็บเฮาก็ยังบ่ได้เสีย
ฮะ
เก็บน้องเฮาก็ยังบ่ได้เสีย
โอ้ยังบ่ได้เสียจักคน
เลย
เออดีๆๆเนาะ <laughs>
นั่งลงลงนั่งลง
ไปใกล้ลูกไปใกล้อาย
ไผชื่อให้เฮาบ่ได้เสีย
อยู่
เออเก็บไว้เนาะ
นั่งลง โดย
เจ้า
นั่งลงนั่ง
นี่พอก็เงี้ยว
เป็น จั่งใดคือบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้น่ะ
ลูกเด้อ ตาเอ้ย
เพิ่นพักเพิ่นว่า
เพิ่นพักบ่
เออ
เออ
โดย
โดย
เขียนตัวหยังแหน่แล้วเป็นนี่
ในสกออากา
ฮะ
กอกา
กอกา
กอไข่
กอไก่ ชื่อตัวเองได้เขียนเป็นแล้ว
ว่าเป็น
บ่เป็นเอ้า ยังบ่เป็นชื่อตัวเองอยู่
นั่งลงลูกนั่งลง
นั่งเลยลูก
<laughs> เพิ่นก็ไปกินน้ำบ่แม่นพี่น้องเอ้ย <laughs> สงกรานต์นี่ไปลิ้นทางใดสงกรานต์คือนี่
บ่ได้ไปใช้
ฉีดน้ำ
สีน้ำ
เลย
เออ <laughs> สีน้ำอยู่ไสในบ้านนี่บ่
โดน
ม่วนบ่ม่วนบ่
ขยะน้ำขยะยัง
เออม่วนม่วนม่วนบ่วะ
บ่
บ่ <laughs> เย็นว่าไปเต้นตืดๆนำเขาเจ้าเนาะ
บนิมนต์ไปไหน
เออบ่ได้ม่วนปานใดเพิ่นว่า
ไม่ได้ไปแล้ว
กะมื้อนี้กะอัน นี่แหละ อันข้าวที่ว่าซื้อมาให้มื้อนี้ก็เป็นเงินของแม่น้อย
โน
โดย
เป็นเงินของแม่น้อยอยู่ทางประเทศเนาะสหรัฐอเมริกาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวก็บ่ได้ซื้อเต็มสอบหรอกเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เงินที่เหลือก็มีแต่ว่าสิมอบให้พ่อเพิ่นเนาะ
โน
ก็พอได้ ซื้อได้จ่ายแหละโดย
ไปชื่อ นั่งลูกนั่ง
<laughs> เออนั่งลงบักหล่าเนาะอย่าดื้อเด้เนาะ
นั่งลูก นกนี่ลูก
นั่งลง
ก็มื้อนี้ก็
นกอายลูก
มาแจกเครื่องพร้อมเนาะกับเขาบ่แซนเพิ่นน่ะนะ
โอ้
ก็น้อยๆลงไปเอาเครื่องเด้อนำเขาบ่แซนเพิ่นเด้อ เงินนี่ <laughs> เงินที่เหลือนี่เนาะก็
โอ้ย
มันมีใบพันพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องมันคือหลายเนาะโดย
พอได้ชื่อเขากินลูกเอ้ย
โดยโดย
พอได้ชื่อเขาลูกเด้อ
นบประชาธิ
นบลูกนบลูก
โดย ขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่
พอได้ชื่อเขา
มึงกับใจเด้อละบ่าว
โดย
มันนี่ลูกสาธุนะเงิน
มาพี่ลงมาพี่นั่งลงลูก
มา ลูกยังบ่ตาแต่ว่า
โดยฮะ
ลูกชื่อตาแต่ว่า
แม่น
โดย
ทำไมแชร์กูมาอันทำไมอัน
ฮะ
คิดมาแต่ว่า
บ่จิตเพิ่นไปเพิ่น
แม่นบ่จิตบ่แสนเพิ่นไปพูด
จ้า เด้อ ยัง
เพิ่นเมาแล้ว
ถ้าได้เงินค่ะ
เออเอาขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่พ่อเอ้ย
บอกเข้าใจนับเพิ่น กูก่อน
ขอบมกขอบใจเช้าน้อยเท่าไหร่นะลูก
แม่น้อย
แม่น้อยแม่น้อย
ไม่น้อย อยู่ชาลาดบ่
แม่
บอกขอบใจลูกน้อยเด้อช่วยลูกบันนี้ความเจ็บยังได้ความให้มีลูกเด้อมันนี่ลูกสาธุลูกเอ้ยนี่พ่อทุกอย่างที่แล้วไว้แซงบอกว่า
<laughs>
พ่อจุเรข้อเข้าได้เข้า15 โลสาธุเด้อ
โดย
ค่ะฟาดเงิน
ความทุกข์ของพ่อนะสาธุเด้อพ่อมาตัวเห็นเป็นพ่อมาตัวเห็นบ่
จ้า โดย
บัตรพ่ออยู่บัตรกิน
โดยอ้าวบ่เป็นหยังดอกพ่อเอ้ยก็โอเคเนาะมีแต่ว่าเอาเงินนี่เนาะไว้ซื้อไว้จ่าย
โดย
เนาะ
ขาดเงิน
และเงินตรงนั้น
โดย
พระ ขาดเงิน
เพียวละเพียวละ
หัดเบิ่งพ่อลูกเด้อพ่อจะไปปาด
โอ้พอจะไปปาด
พ่อให้มือพ่อไปมือโดย
มีเงินแล้วบ่จะไปปาดมื้ออื่น
ยังแล้วให้ลูกช่วยเหลือพ่อด้วย
โอ
ขาด้
ลูกก็คือเว้าแหล้วพ่อเอ้ยก็ ลูกก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะก็ถ้าช่วยได้ก็ถ้าเพิ่นช่วยมาลูกก็มาช่วย
ซื้อกระแลม
เพียวเพียวก่อนลูก
คือเว้านั่นแหละนะ
ปาดนั่นละ4 ล้าน 5 ล้านเนี่ยโอ้
โอ้4 ล้าน 5 ล้านเพิ่นบ่ปาดน่ะโป
โดยสาธุ
เนาะ
เฮ้ย
โดยแพงเนาะ
ว่าผู้เผาเด้ลูกผู้เผาผู้ที่
4-5 ล้าน
ขาดเงินมา
กินเด้
โอ้
ผู้เบิ่งเฮาเด้
โดย
เขากินอยู่ใช่
โดยโดย
แม่ลูกเด้อ
สาธุอ่ะ
ลูกน้อยเด้อ
ก็อ่ะสบายดีบ่าวอยู่ซะโดย
อะไรเรา
นบลูกนบลูกนบนบางลูก
สบายดีเนาะถ้า พุ่นแหละไปลงไปอันเลือกเครื่องนำกันกับบ่าวแสนเด้อบ่าวแสนเพิ่นอยู่โรงเรียนเพิ่นประกาศฮัลโหลฮัลโหลนะ
นบ นบ
โดย
ไป
ไปอันพากันไปเอาเครื่องเนาะก็โอเคแล้วท่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังใดเนาะบ่าวต้าก็จะได้ขอจบคลิปเนาะบัดนี้เนาะก็สิได้ไปแจกเครื่องนำเขาบ่แสนเพิ่นต่อเนาะ
ไปลูกไป โดย ได้บ่ลูกช่วยเหลือพ่อมาได้กัน
โดย
พ่อจะปัดมาได้ลูกเด้อเยี่ยมบ่ลูกชาถูกลูกเด้อ
โดย โดยเจ้าสบายดี <laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าก็ได้เนาะนำเอาข้าวสารและก็เงินที่เหลือซื้อข้าวสารในมื้อนี้เนาะมอบให้กับครอบครัวพ่อน้องเตี้ยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวต้าก็บ่ได้มาหาทางครอบครัวน้องเตี้ยเพิ่นแต่โดนๆเลยเนาะมามื้อนี้ก็พ่อน้องเตี้ยเพิ่นเนาะก็ขอความช่วยเหลือจากบ่าวต้าแหละเนาะบ่าวต้าก็บ่ฮู้ว่าสิช่วยเพิ่นจังใดนะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นเพียงสื่อกลางเนาะ เป็นเพียงสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าอยากช่วยเหลือก็เพิ่นก็แบบ สิไปผ่าตัดมื้ออื่นเพิ่นว่าเนาะแต่ก็ยังบ่มีเงินเพิ่นก็ขอความช่วยเหลือจากบ่าวต้าเนาะ5 ล้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวต้าก็จักสิหามาแต่ไสแล้วเนาะให้เพิ่นก็คือเว้าแหละจังใดก็ขอให้เพิ่นเนาะอยู่ดีมีแฮงขอให้เพิ่นเซาไวๆเนาะให้เพิ่นคลำลดกินเหล้ากินหยังลงไปแล้วก็แบบบ่ให้แบบกินแนวเผ็ดแนวเค็มบ่บ่าวต้าก็บ่ฮู้เนาะก็มีแต่ว่าแนะนำให้เพิ่นไปซื้อยามากินแบบสลายออกแน่ก็มื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็แบบบ่ได้โอ้บ่ได้ลมนำเพิ่นแบบละเอียดชัดเจนเนาะจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเนาะเนื่องจากว่าแบบทางบ้านเพิ่นเฮือนใกล้เพิ่นแล้วเนาะแบบมีแบบจังใดแบบคนเมาเหล้าหรือว่าเมายาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอิ้นฮ้ายเอิ้นด่าเนาะบ่าวต้าก็ย้านเนาะเสียวหลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยพาลงมาพ่อแม่พี่น้องก็มีแต่ว่าเนาะขอให้เพิ่น เศร้าไวๆเนาะทางพ่อน้องเตี้ยเพิ่นก็ได้ กาเนาะมื้อนี้ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะแม่น้อยหลายหลายเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าช่วยมีแม่เฮ็ดหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้แม่เนาะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างเนาะบุญกุศลที่แม่ทำมามื้อนี้เนาะทานมามื้อนี้ก็ขอให้คืนไปหาแม่เนาะร้อยเท่าพันเท่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวต้าก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนแหละเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจบ่าวต้าแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปบ่าวต้าก็จะได้ขอจบคลิปไปเด้อเนาะก็จะได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี